สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปเป็นฮานอย VIP นะครับ 27 กุมภาพันธ์ 2566 งวดที่ผ่านมา 26 กุมภาพันธ์ บนออก 560 ล่าง 84 สูตรที่ให้ไว้นะครับเข้าเด่นบนเลข 0 เลขเด่นวิ่งลูดเลข 0 ตัวนี้นะครับชุดเด่นที่ให้ไว้งวดก่อน เด่นบนนะครับเข้าเลข 0 เลข 0 มาหลัก หน่วยบน เลขเด่นวิ่งลูด คอเลข 0 นะครับเข้าหลักหน่วยบน จบไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมสูตร ของวันที่ 27 กุมภาพันธ์กันเลยครับ คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ สูตรแรกเด่นบนนะครับ เป็นสูตรเก่าเข้ามาแล้ว1งวดที่ผ่านมา เด่นบน 6 7 5 เด่นล่างสูตรใหม่ ถูกต่อเนื่องมาแล้ว10งวด สูตรก็คือ10บนบวกหน่วยบน บวกหน่วยบน บวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวก4บวก1บวก4 เข้าครบทั้ง2หลักนะครับอยู่2งวดนะครับเป็นเบิ้ลซะ1งวด เด่นล่าง เลข4เลข5เลข9เลขเด่นวิ่งโล สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้ว4งวดติด ก่อนหน้านี้อีก35งวดรวมแล้ว39งวด วันล่าสุดเข้าหน่วยนะครับหลักหน่วยบนเลข0วิธีการคิดนะครับสูตรนี้ ใช้ผลงวดล่าสุดเป็นตัวตั้งบนออก560ล่าง84 6บวก6บวก0บวก8บวก8 10บนนะครับเลข6เลข0หน่วยบนเลข8คือ10ล่าง รวมกันได้28ใช้เฉพาะเลข8นำ8บวกเลขคงที่ เลขเด่นวิ่งลูก เลข8เลข5เลข7มาสรุปเลขเด่นนะครับเด่นบน เลข6เลข7เลข5เด่นล่าง4 5 9เลขเด่นวิ่งลูก8 5 7เด่นบนนะครับคัดให้เหลือ2ตัวนะครับ ได้เลข7กับเลข5ต่อไปเด่นล่างนะครับคัดให้เหลือ2ตัว เลข5นะครับกับเลข9 จุดวัดใจนะครับ สายวิ่งสายลูดให้ตัวเดียวนะครับสำหรับ เด่นบน เลข5เด่นล่างก็เหมือนกันนะครับเลข5นะครับตัวเดียว ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสูตรอื่นนอกจากที่เราให้นะครับ จะเป็นสูตรคล้ายๆกันนะครับสูตรบวกอย่างเดียวมีเยอะเลยนะครับแอดไลน์ไปสอบถามได้นะครับ ตามลิงก์นี้เลยนะครับ2ตัว3ตัวนะครับคำนวณเองได้ง่ายๆ เด่นรวมบนล่าง สูตรใหม่ เข้ามาแล้ว3งวด10ล่างบวกหน่วยล่างบวก0บวก1บวก2บวก2บวก2บวก1 2 3 5 7 9 0นำทั้ง6เลขมาวินกันเป็น2ตัว ได้2ตัวบนชุดนี้ครับ ใช้เด่นบนมาช่วยนะครับให้เหลือน้อยชุดลงนะครับ มีเลข7กับเลข5เริ่มกันที่เลข5ก่อนนะครับ แล้วก็เลข7เลขเด่นวินกันนะครับ5 6 6 7 กันเบิ้ล6 6 7 7 5 5ต่อไปเป็นชุดวัดใจ ตัวเลขที่ขีดเส้นใต้นะครับ7ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจของ2ตัวบน ต่อไป2ตัวล่าง เลข5กับเลข9นะครับ ชุดวัดใจนะครับเน้นไปที่เลข5นะครับสำหรับ2ตัวล่าง7ชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจ2ตัวล่าง ขอฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับ เด่น3ตัวบนสูตรใหม่ เข้ามาแล้ว3งวดนะครับ หลักร้อยบวก10บนบวก1บวก1บวก2บวก1บวก1 มีเบิ้ลมีหามนะครับอยู่1งวดงวดนี้นะครับ เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม เด่น3ตัวบน2 3 5 6 7นำทั้ง5เลขนะครับมาวินกันเป็น3ตัวไม่รวมเบิ้ล ไม่รวมหาม ได้3ตัวโต๊ะทั้งหมด10ชุดดังนี้ครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้พิจารณากันด้วยนะครับฮานอย VIP 27 กุมภาพันธ์ 2566 สูตรจากการคำนวณนะครับ มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดติดตามนะครับช่องของเราไว้ด้วย ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆ3ฮานอยนะครับพิเศษ ปกติหรือว่าธรรมดาแล้วก็ VIP นะครับตัวนี้ กับ1หวยลาวนะครับหวยลาวพัฒนาทุกวันจันทร์พุธศุกร์ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อน ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดี ร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ